สวัสดีค่ะ วันนี้ Commy Review จะทำการทดสอบความแข็งแกร่งของกระจกนิรภัย UC จาก commy กันนะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะทำการทดสอบได้แก่ คัตเตอร์ กรรไกร แม็กเย็บกระดาษแบบเหล็ก และลูกตุ้มค่ะ จะทดสอบว่ากระจกนิรภัย UC จาก commy จะทนแรงกระแทกและแรงขีดข่วนได้หรือไม่ อุปกรณ์แรกนะคะ คัตเตอร์ค่ะ ต่อไปกรรไกร ตามด้วยแม็กเย็บกระดาษแบบเหล็กค่ะ และสุดท้ายนะคะ ลูกตุ้มค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเอามีดคัตเตอร์มากรีด แรงกระแทกของกรรไกรที่ทิ่มลงไป ก็ไม่สามารถทำอะไรกับกระจก UC ของ commy ได้เลย เพราะความแข็งแกร่งของกระจกระดับ 9S พื้นผิวที่มีความทนทานต่อแรงขีดข่วนและแรงกระแทก ซึ่งสามารถป้องกันสมาร์ทโฟนของเราได้อย่างดีเลยล่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์เสริม commy หรือเว็บไซต์ commyforyou.com ค่ะ